เมื่อเวลา 22:25 น.ของวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางกล่ำ จังหวัดสงขลา รับแจ้งเหตุพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายลูกระเบิด M79 จำนวนมาก ภายในคลังสินค้าบริษัทแห่งหนึ่งหมู่ที่ 5 ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จากการตรวจสอบพบเป็นกระสุนลูกเครื่องยิงระเบิด M79 รวม 36 ลูก บรรจุอยู่ในลังกระดาษสีน้ำตาลลักษณะเตรียมการขนส่ง ต่อมาเช้าวันที่ 22 ตุลาคม เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากตำรวจภูธรภาค 9 และศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ลงพื้นที่ตรวจสอบ เก็บลายนิ้วมือและ DNA จากวัตถุพยาน พลตำรวจตรีมารุต เรืองจินตนา ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 9 เปิดเผยว่า เบื้องต้นยืนยันเป็นกระสุนลูกเครื่องยิงระเบิด M79 โดยอยู่ระหว่างตรวจสอบแหล่งที่มาอย่างละเอียด ข้อมูลการสืบสวนระบุว่าวัตถุดังกล่าวมีต้นทางจากอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสและปลายทางที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งขยายผล เพื่อติดตามผู้เกี่ยวข้องและคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็ว